สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมีนลัคนามีนนะจ๊ะ อ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะคะชาวราศีมีนในปักหลังของคุณในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรขอไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนไพ่พลังงานของคุณใบหนึ่งนะจ๊ะ9เหรียญ9เหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะ ไพ่ใบเนี้ย มันเป็นการที่คุณได้ทำอะไรลงไปแล้วมันส่งผลเจริญเติบโตงอกงามในความสัมพันธ์นี้ มันเป็นความสุขนะความแบบโอเคอิ่มตัวแล้วเท่านี้ไม่อยากไปต่ออยู่แค่นี้ก็ได้ นะคะเนี่ย ไพ่9เหรียญ อิสระมันคืออิสระมันคือเวลาของการเกษียณความรู้สึก <laughs> เกษียณความรู้สึกใช้คำนี้ไหม มันเป็นเวลาของการที่คุณจะเกษียณความรู้สึกของตัวเองอะประมาณนั้นเลยค่ะมีน อ่ะ คุณไปเจออะไรกันมาบ้างคะโห The Death ขึ้นมาเมื่อกี้เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะออกมาไหม อ่ะโอเค คุณไปเจออะไรกันมาบ้างคะชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ The Tower 2ดาบ สถานการณ์ของความไม่ชัดเจนสถานการณ์ของปัญหาปากเสียงทะเลาะกันเลิกลามีเกิดขึ้น ในมีนในบางคนนะคะฟ้าผ่าดังเปรี้ยงออกมา แต่ว่าสถานการณ์เนี้ย เหมือนกับว่า คุณชนะในที่นี้คือว่าคุณ รู้ทุกอย่างรู้ทันรู้ทุกสิ่ง เขายอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง มีปากเสียงมีอะไรกันทุกอย่างที่ถูกซ่อนเร้นหรืออะไรมันเปิดออกมาหมดตัวคุณเองเหมือนกับว่าโล่ง เป็น The Empress โล่งใจ โล่งใจในความรู้สึกนี้และแบบโอเคเข้าใจแล้ว ว่ามันเป็นยังไง นะคะ ในบางคน The Devil บางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ Prince of Wands มังกร มีนบางคนคุยมังกรนะมีนบางคนคุณอยู่ในภาวะให้อภัยก็มี นะคะให้อภัยก็คือแบบโอเคเข้าใจแล้วนะคะแค่คุณรู้สึกว่า เขายอมรับในความผิด นะคะ แต่แป้งรู้สึกว่าทุกอย่างมันดีขึ้นเพราะตัวคุณมากกว่า คุณมีพลังในการที่จะฮีลตัวเองให้ดีขึ้น นะคะ บางคนเป็นปัญหาเพียงเล็กน้อยก็ได้นะ ไม่ได้ใหญ่โตมากก็ได้นะ แต่พลังงานส่วนใหญ่เป็น The Tower ยิ่งใหญ่เหมือนกันปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอ คุณมีความหวาดระแวงอยู่บ้าง แต่คุณใช้สมองในการมองถึงอนาคตของความสัมพันธ์ คุณชั่งน้ำหนักว่าคนนี้ดีหรือเลวมากกว่ากัน นะคะ 10ไม้เท้าคุณยังแบก แต่มันเป็นการแบกที่แบบรู้แล้วทุกอย่างโอเคเข้าใจ ทีนี้ถ้ารู้อย่างนี้แต่แรกก็จะจบแล้ว ฉันจะได้รู้ว่าฉันจะไปในทิศทางไหนของชีวิต การจบครั้งนี้แป้งเห็นพลังงานที่ว่ามันโล่งนะ มันโล่งที่ได้รู้ Justice เห็นไหม บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ อ่าฮะ Prince of Swords Prince of Swords คืออะไร Six of Cups โอเค สถานการณ์นี้แป้งว่ามันยัง half อยู่ half half คือคนละครึ่งทาง บางคนยังอยู่ยังให้โอกาสมีในบางกรณีบางคน แต่ มีเหมือนกันที่ บางคนรู้ว่าเป็นรักซ้อนคุณไปเลยนะคะ คุณไปเลย The Tower มันเป็นหลายปัญหา อย่างที่บอกเป็นหลายปัญหา การปากเสียงก็ได้ สองไม้เท้า การที่ยังเขาไม่เลือกใช่ไหม ไม่เลือกฉันไปเอง บาย อย่างเงี้ยนะคะSix of Cups ปัญหาคนเก่าใช่ไหม คนเก่า คุณคิดถึงเขาแหละ คุณอยาก หวน กลับไป มันเป็นความรู้สึกที่เป็นแบบคุณนึกถึงภาวะอารมณ์คุณช่วงนี้อาจจะเป็นคุณนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ความรู้สึกดีๆที่เคยมีต่อกัน แล้วคุณเหมือนกับมานั่งคิดวิเคราะห์มากกว่าว่า เป็นเพราะใคร เป็นเพราะเรา เป็นเพราะเขา เป็นเพราะเหตุผลอะไรอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มากกว่า เพราะดูมีนคุณมีเหตุผลนะไพ่จะติดมาบอกคุณมีเหตุผลกับเรื่องนี้ มาดูว่าคนคนนี้คิดยังไงกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะ มันเหมือนกับแบบว่าคุณ <laughs> อันนี้ขอพูดเรื่องความสัมพันธ์ชัดเจนนิดนึงนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหมือนกับว่าแบบ ไม่เลือกใช่ไหม ไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ ภาวะเป็นอย่างเงี้ย นะคะ แต่ พลังงานของไพ่เนี่ยไม่ไปหรอก เนี่ย ยังไม่ไปกันหรอกค่ะ เหมือนกับแบบพอแล้วหยุดก่อน เงียบก่อน อยู่กับตัวเอง คนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีมีนลัคนามีนจ๊ะ 3เหรียญเขายังเป็นคนที่ไม่มองถึงเรื่องของ อนาคตสักเท่าไหร่พอไพ่1เหรียญกับ3เหรียญมาบอกอย่างนี้เลย คนคนนี้เขามองถึงเรื่องของ ภาวะของความสัมพันธ์ที่ มันจะเป็นจริงได้ในความคิดเขาคือจะต้องมี องค์ประกอบครบ รูปร่างหน้าตา ฐานะทางการเงินความเหมาะสม นะคะความพึงพอใจของเขา เขาคิดยังไงกับคุณอีก8เขายังมีข้อสงสัยอะไรบางอย่างในตัวคุณที่อยากจะค้นหา นะคะ The Death ย้อนไปสถานการณ์บางอย่างมันจบแล้วบางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก บางสถานการณ์มีขอทวิตมาเรื่องนี้ก่อนนะ เขาจบกับคุณในบางคนน่ะคือจบแล้วเขาก็จบนะจบเลยนะคะในปักเนี้ย ไม่กลับมาแล้ว ถ้าคุณจบกันนะถ้าคุณอยู่ใน status ที่แบบคุณ convert กันแล้วนะคะ จบแล้วจบเลย Hierophant บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเขาไปอยู่ในโหมดเงียบไปอยู่ในโหมดของตัวเองไม่เอาละจบแล้วเหมือนกันไปเริ่มต้นใหม่นะคะ จะไปหาความสุขใหม่นะคะ ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับเขาอันนี้เขาคิดตอนนี้ อ่ะมันแยก2กรณีนะ2เหตุการณ์นะคะ โอเคบางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์แป้ง เห็นไพ่1ถ้วยก็เลยขยายเป็น The Strength มันต้องร้องเพลงนี้นะจริงๆแล้วเขาต้องพูดอย่างนี้คือความจริงในใจไม่เคยมีใครแทนที่ความรู้สึก เขาเป็นอย่างนี้อยู่ มีแนวโน้มว่าน่าจะกลับมาคุยแหละ The Strength แต่ตอนนี้เขาหยิ่งๆอยู่นะคะไม่คุยไม่กลับไม่พูดไม่คุยด้วย นะคะ ที่ฉันยังมีให้เธออยู่ อ่ะดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ8ดาบค่ะ5ถ้วย มันจะ4ถ้วยเอ้ย4เหรียญความสัมพันธ์นี้4ถ้วย4เหรียญมาพร้อมกันเลย คุณจะพักความสัมพันธ์กันจริงๆแหละ ในช่วงนี้ นะคะพักแล้วพักแล้วเหนื่อยแล้วพอแล้วไม่ตามแล้วไม่ตามกลับจะมีแต่ความรู้สึกที่แบบว่า มองกันแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเลยนะคะมองกันแต่ในเรื่องของความไม่ดีไม่สนใจไม่เอาเบื่อหน่ายไปหมดไม่เอาแล้วนะคะไพ่10เหรียญคืออะไร The Emperor บางท่านคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ2เหรียญสุดท้ายแล้ว9ดาบอีกใบ นั่นมาแล้ว2ไม้เท้า ถ้าเขายังไม่กลับแต่เขายังอยู่ งงไหมถ้าเขายังไม่กลับแต่เขายังอยู่ยังอยู่ ยังเห็นกัน ยังไม่บล็อกกันยังรู้ว่าเขายังอยู่แต่ไม่มีใครทักไปคุณไม่ทักเขาไม่ทักไม่คุย นะคะ หรือสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นคือยังทรงๆยังไม่มีใครลุกขึ้นมาจัดการกับอะไรเลย9ดาบไม่คุยไม่จัดการอะไรทั้งสิ้น ยังคงสองดาบสองไม้เท้าคือการยังรอดูให้มันจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปของมันเองด้วยทิศทางของมันเองคุณทั้งคุณและเขาไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรแต่10เหรียญนะบอกว่าส่องกันนะ ส่องกันสองไม้เท้าบอกก่อนเป็นการ balance ความสัมพันธ์ให้ยังอยู่ ส่องยังส่องยังมองกันแน่ๆนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะมาดูเรื่องการงานของชาวราศีมีนลัคนามีน1ใบ การงาน5ดาบค่ะ การเงิน1ใบ โอเคโทษทีอุบัติเหตุนิดหน่อย5ดาบ การงานของคุณ ระวังมีเรื่องขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายหรือว่าคนรอบข้างหรือการไปดีลงานในช่วงนี้การติดต่อสื่อสารให้ระวัง นะคะใคร work from home การติดต่อสื่อสารสำคัญมากอาจจะเป็นการติดขัดเรื่องเครือข่ายเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเกี่ยวได้เหมือนกัน เรื่องเงิน Knight of Pentacle นะคะอัศวินถือเหรียญยังมีอยู่ยังหาได้ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ คำแนะนำคนโสดกันดีกว่า คำแนะนำคนโสด1ใบ อยู่ใจเย็นๆก่อน เป็นคนรักใครรักจริงนะเนี่ย <laughs> รักใครรักภาวะคุณช่วงนี้รักใครรักจริงอย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่นเลย เดี๋ยวเราจะเกิดความคาดหวังอีกแล้วก็เฟลนะคะ แต่จะมีคนเข้ามา <laughs> ความรู้สึกแป้งจริงบอกให้เปิดต่อแต่ว่าให้พักก็จริงนะแต่ The Lover มันให้คุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนพักจริงแต่คนเข้ามาจังเลยหมอเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนเข้ามา คุยได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ถามใจตัวเองก่อนว่าคาดหวังไหมเพราะว่ามันน่าจะเป็นช้อย ยังไม่ได้มีภาวะของการที่จะจริงจังกันได้ นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อกับ สถานะไม่ชัดเจนบ้างใบหนึ่งจ้ะคำแนะนำค่ะ The Dark Devil Passion Be honest with yourself คุณต้องสร้างเสน่ห์ของคุณขี้เล่นแล้วก็ทำให้บรรยากาศมันน่าตื่นเต้นอ่ะไพ่บอกอย่างนี้เลยแนะนำอย่างนี้เลยต้องสร้างบรรยากาศให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดความน่าตื่นเต้นความสนุกนะคะถ้าคุณ convert กันไปแล้วเงียบหายกันไปแล้วคุณสร้างสีสันให้กับตัวเองใหม่นะคะ อยู่บ้านทำนู่นทำนี่เล่นติ๊กตง TikTok ลงคลิปอะไรของคุณ สร้างความสนุกให้กับตัวเอง นะคะ มันจะทำให้สถานการณ์แบบนี้ทำให้คุณรู้ใจตัวเองด้วยนะว่าสุดท้ายแล้วหัวใจของคุณหรือความรักของคุณอ่ะคุณจะออกแบบให้มันออกมาในรูปแบบไหนที่ทำให้ตัวคุณมีความสุขที่สุดคุณจะได้คำตอบในช่วงนี้แหละ ว่าความสัมพันธ์นี้คุณจะเอายังไง คนมีคู่หนึ่งใบ ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะทุกอย่างจะถูกจัดการอย่างสวยงามคนมีคู่นะคะ คุณกังวล กับการที่กลัวว่าเขาจะมีช้อยหรืออะไรใช่ไหม Two of Cups เฮ้ยโอเค อย่าไปกังวลสุดท้ายยังไงก็ยังเป็นคู่กันยังเข้ากันได้คนเป็นแฟนกันยังน่ารักยังไปกันต่อได้เรื่อยๆนะจ๊ะราศีมีนลัคนามีนจ้า ตบมือ ดีใจนะเวลาที่อ่านอะไรดีๆ <laughs> อ่ะโอเคภาวนาช่วยเหลือทุกคนแหละนะคะอยากให้ทุกคนสมหวังนะ โอเคค่ะประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างกดที่ลิงก์ได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ถ้าใครแอดไลน์มาไม่เจอนะคะโอเควันนี้แป้งไปแล้วทุกคนเม้นด้วยคำสุภาพรักษาสุขภาพขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะโชคดีนะสวัสดีค่ะ